สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Slot Machine นะครับ ก็มีคำถามหนึ่งมาถามพวกเรา มีคำถามที่ว่า ถ้าสมมุติคุณไปเจอหีบใบหนึ่ง ซึ่งเก่ามากๆ2 ล้านปี เก่ามาก
2 ล้านปีเลยเหรอ
คือว่าเก่าอ่ะ
ใช่ แต่คุณไปเจอนะ แล้วคุณเปิดออกมาเนี่ย คุณคิดว่า
อืม
คุณจะเจออะไร
อืม
เริ่มครับ จับเวลา 5 วินาที
ผมคิดว่าน่าจะเจอซากศพโครงกระดูกเพราะว่าเป็นตำรวจ ก็รู้สึกว่าเวลาหีบใบเก่ามันน่ากลัวเปิดออกมาก็ ผม <laughs> เจอศพแน่นอนจริงๆในความรู้สึกผม
อืม
ไอ้นี่มันโหด
กระดูกเหรอ
กระดูกไม่ก็ไม่รู้หรอกก็คงถูกฝังทั้งเป็นประมาณนั้น
เพราะมันเก่า กระดูกโครงศพเอาผมเหรอ
อืม
dark dark dark
เป็นคำถามที่ไม่เคยเจอที่ไหนถามเหมือนกันแต่ก็เจ๋งดี
ครับ
อืม
เอาตามสัญชาตญาณผมรู้สึกว่า น่าจะเจอกุญแจอะไร กุญแจที่เอาไปไขผมรู้สึกถึงปริศนา
คุณแชร์ไว้ในหีบ
กุญแจที่ไขหีบไปแหละผมว่า
เออเพราะว่าถ้ามันเก่าขนาดนั้นมันน่าจะมีอะไรเหมือนเป็นกุญแจอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ไขหีบสิเป็นกุญแจที่เอาไปไขอะไรต่อ
อืม ครับ
อืม
ซึ่งมันน่าจะเป็นอะไรที่ลึกลับ
อืม
อืมอ่ะ
เป็นผมรู้สึกว่า มันมีภาพจำคือเป็นซิก้าคิวบา
อ่ามันจะใส่ใน
เหมือนเคยดูแล้วจะรู้สึกว่าแบบใช่ใช่คือ
มันจะใส่ในกล่องไม้ซิก้าคิวบา
เหมือนเคยได้ยินเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าแบบพอเปิดมาแล้วข้างในกล่องเป็นซิก้าเต็มเลยแล้วเป็นซิก้าที่แบบราคาต่อหนึ่งตัวเนี่ย
อ่า
มูลค่าอยู่2,000 เหรียญ
อือฮึ
คิดว่าจะเจออะไรแบบนั้น
คือจริงๆคือเห็นเป็นเงินแหละไม่ได้เห็นเป็นซิก้าหรอก <laughs> คือข้างในเนี่ยเห็นเป็นเงินหมดเลย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
<laughs> ไม่ได้เห็นโอเคครับอ่ะ
อืม อ่ะสำหรับผม ถ้า
เออเฟิร์ส
เอาความรู้สึกแรกเลย
อ่าอ่าอ่า
ความรู้สึกแรกเลยคือกะว่าเปิดไปปุ๊บ มีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง เขียนว่า รักคนอ่าน
เฮ้ย นี่เป็นคนฮาใช่ไหมเป็นคนอารมณ์ดี
สองล้านปีอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ความรู้สึกแรกไง
มีคนแกล้ง
เอาความรู้สึกแรกแบบไม่ต้องคิดเยอะ โอเค สำหรับ คุณผู้ชมนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามพวกเรานะครับ คิดว่าถ้าเปิดกล่องออกมาเนี่ย น่าจะเจอช่องทาง <laughs> ช่องทางที่ติดตามผลงานของ Slot Machine ได้นะ ในนั้น ในกล่องเนี่ยก็จะมีเขียนว่า
ครับ
Facebook นะ Slot Machine Rock
อืม
Facebook คือ Slot Machine Rock
อ่า
IG คือ Slot Machine Rock
ครับผม
ถ้า Line Official คือ
สล็อตแมชชีน
@slotmachine ใช่ แล้วก็มีช่องทางใหม่ www.slotmachine.band
ครับ
แล้วก็
แล้วก็
พอค้นเข้าไปอีก ค้นลึกเข้าไปลงไปอีกมีดาวน์โหลด
มีดาวน์โหลด <laughs> ใช่ก็จะมี Master for iTunes ด้วยสำหรับคนใช้ Apple ดาวน์โหลดได้เลย iTunes สำหรับคนใช้ในโทรศัพท์หรืออะไรที่ไม่ใช่ Apple มี Click Play Deezer Line Music Joox Music แล้วก็
ครับ
อะไรนะ Click Play
เอ๊ะ
พูดไปแล้ว นั่นแหละ
ก็ลืม
มีทุก format สำหรับทุกๆคนเลย
KK Box KK Box
เคบ็อก
ใช่ KK Box
อ่า
แล้วก็ใน YouTube แล้วก็มีเป็น Channel ของพวกเราด้วย
อืม
ใช่ครับ ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยครับ
ครับผม